สำหรับ ทริปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ เป็นตัวน้ำมันเป็น อี ยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเราจะเติม อี ยี่สิบ สำหรับการเดินทางทริปนี้ อี ยี่สิบ เต็มถังครับ อันนี้ อี ยี่สิบ ที่เท่าไหร่ สามสิบแปดบาทเหรอ
สามสิบแปดบาทครับ
อืม
อันนี้ยังไม่ขึ้น
อ๋อ เนี่ยอัดเข้าไปเต็มถัง สามจุดเก้า ลิตร โอ้โห หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เต็มเต็มพอดีเลย
นี่เติมเติมเต็มไหมเมื่อกี้เมื่อกี้จากจากอ่าระดับไหนหมายถึงว่าน้ำมันมันลดไประดับไหนมันกระพริบยัง
เต็มครับ อ๋อสามสิบแปดลิตรอะ
มันเตือนหรือยัง
ยังไม่เตือน
สามจุดแปดลิตรเติมไปกี่บาทครับ
อ่า ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทเมื่อกี้ผมเติมแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งมา
อ่าฮะ
สามจุดสี่ลิตร
อ่า
ร้อยสี่สิบบาท
อ่า
ราคาต่างกันเท่าไหร่วะ
สองบาท
ต่างกันสองบาทลิตรละสองบาทเหรอ
อืม
ว้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถังหน้าเดี๋ยวถังหน้าฟินเติมมั่งดีกว่า
<laughs>
<laughs> อยู่ไม่ได้แล้ว
อ่าจริงๆเส้นที่เราไปออกจากนี่เลยอะนะมันก็จะเป็นไม่ใช่ทางหลักหรอกเพราะเดี๋ยวจะเล่นออกเรื่องออกปทุม ปทุมธานีก็ไปเลขสามตัวแล้ว
ครับ
จะไปสามสี่หก
อ่า
อ่าสามสี่หกเสร็จปุ๊บก็ไปเข้าทางอ่าคลองหลวง
อ่า
อ่าตรงนั้นนะฮะก็จะวิ่งไปออกสุพรรณแล้วสุพรรณเนี่ยเราไม่ได้เข้าตัวเมือง
อ่า ครับ
นะครับเราจะวิ่งออกอ่าบายพาสไปออกเส้นสามสามสามเข้าด่านช้าง
อ่า
อ่าแล้วก่อนถึงด่านช้างเนี่ยมันก็จะมีแยกเลี้ยวซ้าย
อ่าฮะ
เลขสี่ตัวที่พาเราไปเนี่ย คืออาจจะนะผมเรือ
โอเค
มาสี่คันครับวันนี้ก็ถือว่าสนุกทีเดียว วันนี้เรามาได้ไม่เต็มคันเร่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเราต้องเผื่อคันเร่งไว้กับฟินเราด้วยฟินเราวิ่งอยู่ร้อยเดียว
ใช่ แล้วเราแปลงกายมาใส่ชุดเดียวกันหมดเลยเนี่ยเป็นทีมเนี่ย
นะครับ ครับ วันนี้มาเป็นสี่ยอดมนุษย์เลย แพลต
ทีมโปรทีมโปร
แพลตฟอร์มเดียวกันหมด อันนี้เรานอนแบบไหนพี่
นอนแพ
แฟร์สี่หรือสอง
สี่
สี่โอ้โหวันนี้รวมมิตรแล้วครับ
ใช่ นอนสี่คนเลย
<laughs>
แล้วก็ใครจะมาเที่ยวที่นี่นะบอกไว้ก่อนเลยนะครับถ้าเสาร์อาทิตย์อ่ะโทรมาเพราะที่พักเขามีไม่ได้เยอะ
คนนั้น เรามาวันธรรมดากันมันก็เลยสะดวก
นะครับ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอาหารด้วยนะครับเพราะที่นี่เนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขาจะไม่แบบสต็อกของเอาไว้นะครับ
แปดสิบเก้าสิบเนี่ย
ครับ
มันก็ช่วย save ไปได้เยอะเลย
แล้วขนาดขี่มาเมื่อวานนี้วาล์วทำงานตลอดนะ
วี วี เอ
เออเวียทำงานตลอดนะไม่ว่ารอบต่ำจนแบบ
วี วีเออืมใช่
อืม
ไม่ถึงนะ
อืม มันจะวิ่งอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย รอบถึง เจ็ดพัน
อ่า
รอบ เนี่ย มันจะอยู่ประมาณเนี้ย ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ใช้ความเร็วกำลังดี
อืม
เอาเป็นทางเลือกสำหรับ
อืม
ช่วงน้ำมันแพงอย่างนี้แล้ว
น้ำมันแพงอ่ะ
อืม
กันเพราะโอ้โหไม่ไหวจริงเบนซินแก๊ส
อืม
สี่สิบ
เก้าหนึ่งนี่ล่อเข้าไปสี่สิบบาท
สี่สิบบาทหกสิบสตางค์แล้ว
Aerox เนี่ยเติม อี สิบ ได้ อี ยี่สิบ ได้
ครับ
สบายสบายตามสเปคเลย
ก็จริงๆรถยามาฮ่าทุก
อืม
ทุกรุ่น
อืม
เติมอี
เติมอียี่สิบได้
ยี่สิบได้
เดี๋ยวผมเดี๋ยวขากลับผมลองมั้งดีกว่า
อืม
อืม
ฟินผมลองมั้งดีกว่า
อืม
เผื่อจะฟินกว่าเดิม
อืม
ใช่ใช่ แต่จริงมันก็ถูกกว่าลิตรละสองบาทมันก็โอเคนะมันก็ไม่น้อยนะเออ
เยอะพี่เยอะ ต่างกันเยอะ
หมดแต่เมื่อวานที่มาเติมที่สุพรรณ
ต่างกันบาท ต่างกันบาทหนึ่งผมก็เอาแล้ว
เออ แล้วจริงๆอ่ะอย่าง
เติมที่สุพรรณ
Aerox ถังนึงเนี่ยเมื่อวานนี้รู้เลยว่าวิ่งสองร้อยโลสบายสบาย
ถึง
เพราะเมื่อวานตอนมาเติมแค่ร้อยเจ็ดสิบโลเนี่ย
ฮะ
ยังเหลืออีก
เม็ดหนึ่ง
โอ้โหเม็ดนึงอ่ะมีอีกลิตรกว่าเนี่ยเติมไปแค่สี่ลิตรเอง
อืม ก็เลยว่าเอ้ยน่าจะถึงสองร้อยโล
อืม
มาถึงนี่ก็เกือบสองร้อยโลได้ไหม
เกือบ
เกือบเกือบนะเกือบเกือบ
เกือบเกือบ
เกือบ
ร้อยเก้าสิบกว่า
อืม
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 เราขี่จากกรุงเทพนะครับมาจนถึงสุพรรณเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองกิโลความเร็วที่ใช้อยู่ จะเป็นความเร็วในประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ นะครับจะไม่ได้ใช้ความเร็วสูงครั้งนี้ไม่ได้ใช้ความเร็วเยอะแต่การที่ไม่ได้ใช้ความเร็วเยอะ ตัว วี วี เอ หรือว่าแปรผันเองก็ยังทำงานอยู่เพราะว่าเราใช้รอบอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย นะครับประมาณ หกพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพัน นะครับ มันก็เลย วี วี เอ มันก็เลยเปิดอยู่ นะครับมันก็เลยเป็นผมคิดว่าน่าจะเป็นข้อมูลที่ดีว่าเมื่อใช้รถแล้วในขณะที่ วี วี เอ เปิดหรือวาล์วแปรผันทำงานอยู่นั้น เครื่องยนต์มันก็น่าจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพพอสมควรเลยทีเดียวนะครับอัตราการสิ้นเปลืองที่ได้ลองมาเติมตรงนี้นะครับ หน้าจอหน้าจอ เอ่อให้อัตราค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมก็เลยลองมาหาหาค่าคำนวณดูอีก ซึ่งได้ผลออกมาที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันถ้าลองบวกลบคูณหารด้วยตัวเองแล้วนะ จะอัตราการสิ้นเปลืองจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งถือว่าไม่ไม่ได้หนีกันมากนะจะ มีบวกลบบวกลบนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ลองมาหาค่าว่า
ที่จริง
ในกิโลเมตรเนี่ย จะกินน้ำมันไปกี่บาท นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเมื่อวานผมเติมไปน้ำมันไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ
ร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ร้อยหกสิบ
ครับสี่ สี่ลิตร
อืม
สี่ลิตรสี่ลิตรคือไอ้สี่ลิตรลิตรลิตร
สี่จุดสามลิตร
สี่จุดสาม
ของอ่า
นะครับ
ของพี่สี่จุดศูนย์เก้า
อ่า ก็ลองมาหาดูแล้วคำนวณได้ว่าตกกิโลละบาท
อืม
นะครับก็ถือว่าเป็นอัตราการสิ้นเปลืองที่ ที่น่าสนใจนะเผื่อเพื่อนๆจะ
ที่ประหยัดอยู่
ลองเติมน้ำมัน อี สิบ อี ยี่สิบ ก็ได้
อ่า
นะครับผมว่าน่าจะเป็นทางเลือกที่ช่วยเซฟตังในกระเป๋าได้อีกทางหนึ่งเพราะตอนนี้น้ำมันก็สวิงเหลือเกินบางทีขึ้นทุกวันด้วยขึ้นรายวันอีกโอ้ขึ้นเป็นหุ้นเลย
คือ จริงมันต้องบอกงี้ด้วยนะคือ
ครับ
เราขี่ที่ ให้ วี วี เอ ทำงานด้วยนะไอ้ตรงไอ้ค่าประหยัดเนี่ยไม่ใช่ว่าขี่แบบ
ครับ ครับ
ขี่รอบต่ำแบบห้อยกันมาอะไรกันมานะ
ครับ เราเพราะว่าอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำไมผมขี่อยู่ในช่วง
อืม
แปดสิบเก้าสิบ เพราะว่าเรามีฟินมาด้วยซึ่งฟินทำความเร็วได้อยู่ประมาณร้อยหนึ่ง
อ่า ใช่
นะครับมันก็ เต็มเต็มคันเร่งแล้วฉะนั้นการเดินทางก็ไปเป็นรูปแบบไปเป็นกลุ่มนะ ก็เลยต้องใช้ความเร็วที่สามารถไปด้วยกันได้นะครับแต่ถ้าสมมติ จะล็อกคันเร่งกันมาเลยอ่ะแน่นอนอัตราการสิ้นเปลืองมันก็เพิ่มขึ้นไป แต่ผมคิดว่าไอ้ตรงเนี้ยแปดสิบเก้าสิบเนี่ยมันก็น่าจะใกล้เคียงกับการใช้งานในชีวิตประจำวันอยู่พอสมควรนะนะครับแต่ถ้าในเมืองเนี่ยเดี๋ยวคงต้องไปดูกันอีกทีว่ามันจะมีอัตราการสิ้นเปลืองเท่าไหร่นะครับอันนี้
ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดสุพรรณบุรีเลยนะฮะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่นะครับบริเวณนี้อยู่ที่ ศาลหลักเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็จะเป็นจุดที่มีหอชมวิว นะฮะหอชมวิวของจังหวัดสุพรรณบุรีที่สามารถขึ้นไปแล้วก็มองทิวทัศน์ได้ โอ้โหเห็นเกือบทั้งเมืองนะครับ แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านมังกรสวรรค์นะฮะเป็นจุดที่ ให้สำหรับนักท่องเที่ยวที่แวะมานะครับ มีทั้งสินค้าแล้วก็ร้านอาหารวางจำหน่าย นะครับ นี่เลยครับหมู่บ้านมังกรสวรรค์ นะครับแล้วก็ถัดมาตรงนี้คือไฮไลท์สำคัญครับ บริเวณศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีเนี่ยก็จะมีเนี่ยฮะ อุโมงค์มังกรรูปปั้นมังกรนะครับ ใหญ่เลยนะครับตรงนี้อุโมงค์มังกรเนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ลูกหลานพันมังกรของคนในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็สามารถที่จะเดินเข้าไปได้นะครับ ถ้าเป็นคนสุพรรณเนี่ยรู้สึกว่าจะเข้าได้ฟรีนะครับแต่ว่าถ้าเป็น อย่างนักท่องเที่ยวนะครับก็จะมี ค่าใช้จ่ายนะครับ เนี่ยครับบริเวณนี้นะครับที่เป็น พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรนะครับ ก็สวยงามใหญ่โตทีเดียวนะครับ แล้วก็นี่เลยครับจุดที่ผม ตั้งใจแวะมานะครับก็คือบริเวณที่เรียกว่าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับเข้ามา
สำหรับท่านใดค่ะสนใจเข้าชมด้านในพิพิธภัณฑ์นะคะ
สักการะนะครับ
สามารถเข้ามาติดต่อซื้อบัตรที่ด้านในตัวมังกรได้เลยค่ะ ตอนนี้เป็นราคาโปรโมชั่นพิเศษบัตรเข้าชมลดราคาเหลือเพียงท่านละ
นี่นะครับ
เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ
เนี่ยนะครับก็
เด็กอายุต่ำกว่าห้าขวบจะเข้าชมฟรีค่ะ
เป็นบริเวณที่เข้ามาสักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ ในจังหวัดสุพรรณบุรี
ด้านในเป็นการจัดแสดงประวัติศาสตร์จีนย้อนหลังถึง ห้าพันปีนะคะ จะมีทั้งหมด ยี่สิบห้า ชั้นเลยเป็นอาคารชั้นเดียวล้อมด้วยมังกรค่ะ
ก็เป็น
ซึ่งจะเปิดให้เข้าชมฟรีได้ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบ
จุดหนึ่งนะครับที่คิดว่า นักเดินทางนะครับที่ผ่านมาที่นี่นะครับก็น่าจะ
แต่ก็สามารถค่ะ
มีโอกาส
ความในตู้
ก็แวะมานะครับ
ด้านในค่ะใช้เวลาประมาณหนึ่งนาที
สักการะเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตตัวเองนะครับแล้วก็
สองร้อยสามสิบวินาที ค่ะ
มาดู ความยิ่งใหญ่ของ ผู้คนในอดีตนะครับที่สร้างกันมาของจังหวัดสุพรรณบุรีด้วย นี่นะครับ ถือว่าสวยงามมากทีเดียวนะครับ นี่ฮะพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกร จังหวัดสุพรรณบุรี ขับรถผ่านมาก็จะเห็นชัดเจนเลยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นนี่ฮะ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ แล้วก็บริเวณด้านนู้นทางด้านนอกนะครับก็จะมี หอชมวิวนะครับ เป็นสิ่งปลูกสร้างที่ถูกสร้างขึ้นมา ในยุคของ ท่านบรรหารศิลปอาชานะครับอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนะครับผู้ที่ เป็นบุคคลที่ชาวจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยให้การยอมรับนะครับรวมถึงท่านก็ได้พัฒนาจังหวัดขึ้นมาเนี่ยให้มีความเจริญ ในมากมายนะครับในหลายๆอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของด้านการศึกษานะฮะ นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวจากจุดนี้ผมคงต้องเดินทางกลับ กรุงเทพแล้วนะครับก็ ไว้มีโอกาสมีเวลามากๆนะครับก็จะเดินชมให้ทั่วนะครับ เดี๋ยวไว้ค่อยมาใหม่นะครับ วันนี้ ก็ น่าจะเป็นการปิดทริป กับ รถจักรยานยนต์ Yamaha AEROX หนึ่งห้าห้านะครับที่พาผมมาในทริปนี้นะครับ รวมถึง Yamaha Finn ที่เขมรัตขี่มาแล้วก็ Yamaha เอ็น แม็กซ์ นะครับที่ พี่ตอมนะครับ จักรยานยนต์เวิลด์ขี่มาด้วยนะครับแล้วก็ Aerox อีกคันหนึ่งนะครับจาก Top Bike นะครับ เดี๋ยวไว้คราวหน้าผมจะไปที่ไหนยังไงนะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณสำหรับ กำลังใจทุกกำลังใจและการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ